บางกอกก็สิบกระซิบ
วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปพร้อมกับรายการบางกอกกระซิบ gossip กระซิบอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวกับงานเปิดโรงหมอหลวงทะลวงใจกลางกรุงค่ะก๊อฟแก๊ปจะมาให้น้องมาริโอเมาเลอร์ค่ะกับหนุ่มๆค่ะนักเรียนหมอเนี่ยเขามาช่วยเช็คอาการก๊อฟแก๊ปนิดนึงว่าที่ไม่ค่อยได้ยินเนี่ยมันเป็นอะไรตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะมาริโอมาริโอมาริโอมาแวว
ปอทองโอนและเชิญรับผู้ไข้จ้า
เริ่มเลย
สวัสดีค่ะคุณมาริโอ
สวัสดีขอรับ
เปิดโรงหมอหลวงทะลวงใจกลางกรุงรักษาใครบ้างคะ
คือรักษาทุกคนเลยครับที่เป็นแฟนๆของละครหมอหลวงแล้วก็มีสาธิตวิธีการรักษาแบบสมัยนู้นด้วยครับอย่างที่เกิดขึ้นในละครหมอหลวงอย่างการวางปลิงต้องมีการทำ marking ที่ข้างหลัง
จริงเหรอ
แล้วก็วางปลิงเป็นการดูดเลือดดูดพิษครับปลิงเนี่ยคือในการแพทย์แผนไทยเขาถือว่าเป็นอาจารย์ของการแพทย์แผนไทยเลย
ถ้าเกิดไม่เอามาวางบนตัวแล้วมาอมแทนได้ไหมคะ
อันนี้ไม่ดีครับเขาวางไว้ให้วางที่หลังนะจ๊ะเขาวางไว้ให้วางที่หลังนะจ๊ะ
เฮ้ย
ไม่มีในบทเรียนจ้ะ
พี่ก๊อฟแก๊ปเนี่ยก็มีโรคบางอย่างที่จะให้วินิจฉัยค่ะเนี่ยหูข้างนี้ไม่ค่อยได้ยินเลย
ใหญ่
หูตึงอะจ๊ะหูตึงอะจ๊ะพี่ก๊อฟแก๊ป พี่ก๊อฟแก๊ปพี่ก๊อฟแก๊ป
พอละพอละไม่ต้องละหายละรักษาดีมากแล้วในละครนักเรียนหมอเนี่ยแบบมีทั้งตัวตึงตัวดื้อคู่อริกับเราและในชีวิตจริงเราเนี่ยนิสัยเราเหมือนในละครไหม
เราก็มีความสู้คนคล้ายๆทองอ้นครับก็คือเราไม่ค่อยยอมคนอื่นถ้าใครมาสู้เราเราก็สู้เหมือนกัน
เฮ้ยถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยพี่ก็ไม่ยอมใครเหมือนกันนะ
ยังไงอะ
ได้ปะล่ะวายวายขอโทษครับ
ช่วงหน้าเรายังมีหนุ่มๆนักเรียนหมอรอรักษาเราอยู่พักสักครู่เดียวจ้า
บางกอกก็สิบกระซิบ บางกอกก็สิบกระซิบ
กลับมาพูดคุยกับนักแสดงจากละครเรื่องหมอหลวงกันต่อละอาองค์ชายมาแล้ว
ใจหวิว
แต่ดูแล้วเชื่อเลยนะว่าคุณดูแบบอุ้ยดูผู้ดีดูองค์ชายดูน่าทะนุถนอมดูแบบใกล้ตายแต่ก็ไม่ตาย
กำลังจะบอกว่าจริงๆก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับแต่พอปุ๊บใกล้ตายนี่คือยังนะยังยังยัง
แล้วถ้าเกิดในละครเราได้ไปร่วมแก๊งกับนักเรียนหมอล่ะเราอยากจะเรียนกับพวกเขาไหม
โอ้โหแน่นอนสนุกสนานครับแม้กระทั่งตัวองค์ชายในบทเองอ่ะเขายังมีบอกเลยถ้าเกิดเขาไม่ป่วยอย่างเงี้ยเขาอาจจะได้ไปสอบเรียนนักเรียนหมอบ้าง
ถ้าเกิดให้วินิจฉัยพี่ก๊อฟแก๊ปว่าเป็นโรคอะไรเนี่ยองค์ชายพอจะวินิจฉัยได้ไหมคะองค์ชายค่ะ
ครับเป็นอะไร
ตอนนี้พี่ก๊อฟแก๊ปเจ็บแขนมากเลย
รู้สึกว่าโรคมันจะมาอยู่ที่นิ้วนะ
องค์ชายค่ะโอ้โห มีฮาร์มีฮาร์
รักเลยอ่ะ
แก๊งนี้เป็นแก๊งนักเรียนหมอหลวงสนุกสนานมากคุณเนี่ยได้ทำการรักษาเนี่ยได้ข่าวว่าแบบไปเวิร์กช็อปจริงๆมาด้วย
ย่ำข่างผมชอบย่ำข่าง
คือการที่เราจะต้องเอาเท้าเลยนะครับเหยียบไปที่เหล็กซึ่งขาเราจะจุ่มน้ำมันก่อนเหยียบเหล็กปุ๊บมันจะลุกขึ้นมาเป็นไฟการย่ำข่างถือเป็นการรักษาเรื่องการปวดเมื่อย
มีใครดีที่พอจะรักษาได้บ้างเนี่ย
ต้องไปลองครับต้องไปลอง
สี่คนสามารถเหยียบพี่พร้อมกันได้
ย่ำย่ำย่ำขา
อันนั้นไม่ได้เหยียบแล้วนั่นโดนกระทืบในเรื่องเนี่ยพวกคุณเนี่ยเป็นตัวตึงกันหลายคนเลย แล้วชีวิตจริงล่ะคุณนิสัยตรงข้ามกับบทบาทที่คุณได้รับหรือเปล่า
ในเรื่องอาจจะดูเป็นคนเจียมเจียมเอาตรงข้ามก็คือเป็นคนที่มีความมั่นใจประมาณนึงแหละ เรื่องของการกล้าแสดงออก
น่าจะค่อนข้างแตกต่างครับเพราะว่าในตัวพุ่มเองจะค่อนข้างเป็นเด็กที่ติดครอบครัว
แต่ชีวิตจริง
ติดเมีย ยังไม่มีเมียนะครับ
แตกต่างครับในเรื่องเนี่ยเห็นคนได้ดีไม่ได้ แต่ว่าชีวิตจริงเราเวลาเห็นคนอื่นได้ดีก็จะรู้สึก happy มันจะแตกต่างกันสุดขั้วเลย
ในเรื่องก็จะเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจ
ยังไง
แต่ด้วยตัวจริงของก๊อตเรื่องอะไรที่มันไม่ดีอ่ะจะไม่มีอยู่ในตัวก๊อตจริง ๆ เลยใช่
จะพูดถึงนะยังไม่ได้สัมภาษณ์คุณคิมเบอรี่กับคุณมาสุเลยอะปะเป้
เดี๋ยวผมพาไปสัมภาษณ์ดีไหม
ไม่ทันนะสิพรุ่งนี้ได้ไหมอะ
อ้าวพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้ผมก็ไม่ทัน
บางกอกก็สิบกระซิบ